สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่น wukong เนื่องจากมันฟรีพอดีก็เลยหยิบมาเล่นเลย อยากเล่นมานานแล้วนะ wukong เนี่ย ดูคนอื่นแม่ง6ดาว6ดาว5ดาว4ดาว <laughs> ไม่มีดาว เวล1แต่ไม่เป็นไรครับ อย่าไปกลัวทีมมันก็ไม่มีสักคนเห็นไหมไม่มีสักคนอ๋อทีมผมมีถุยมันดูไม่ได้ บอกเลยนะ ถึงผมจะไม่เคยเล่น แต่ผมรู้สึกว่า ผมเหมาะกับไอตัวนี้มาก รู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน รู้สึกว่ามันเป็นแชมเปี้ยนที่ออกแบบเพื่อมาให้ผมเล่น ส่วนเดี๋ยว skill อัพอะไรก่อนวะไปเป็นไงทุกคน โอเคครับ <laughs> ในเว็บเขาบอกให้อัพ3ก่อน เราเชื่อเขา เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ อัพ3ก่อนเหรอ บ้านอ่ะ3เท่าไหร่ 3แรงกว่า 3แรงกว่า โอเค เชื่อครับ เชื่อ ตอนนี้มีแต่ตัวนิ่มๆครับ แอด มันซาฮา คาซาดิน เดนก้า มีไอเค อีกคนเดียว บอกเลย ทุบหน้ายับ ถึงไม่เคยเล่นก็ทุบหน้ายับนะครับ โอ้เจอไอเค เซ็งเบย อยากเจอตัวนิ่มๆมา อยากเจอตัวนิ่มๆมา ไอเคมันไม่นิ่มมา เอาไปก่อนทันเดอร์ลอตูม อุ้ยเหี้ย อู้เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ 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 แม่งมี favor ภาษีมันดีกว่า ภาษีมันดีกว่า ใจเย็น เฮ้ย ลืมซื้อของ
เฮ้ย ลืมซื้อของ
เหี้ยเหี้ย เล่นอะไรของผมวะ ลืมซื้อของเว้ย ลืมซื้อของ มึงบ้าไปแล้ว <laughs> ไอ้ห่า โอ้ นี่ขนาดลืมซื้อของเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เอาไปชิม เอาไปชิม โอ้โห ค่ารัวๆครับ เพิ่ง3นาที ล่อกันไปละ แบบว่า มันเดือดใช้ได้ มันเดือดใช้ได้ เอาดิ ระยะมันยาว ระยะมันยาวกว่าที่คิด กูอ่าน skill มาดี นี่ครับ ระยะโจมตีเพิ่มขึ้น 125 หน่วย เอาจริงๆมันไม่ถึงหรอกไอ้เมื่อกี้ ถ้าตีธรรมดา แม่งเอ้ย มัวแต่พาก เสีย teleport ฟรีเลย เชี่ย เทลงมาไวจังวะ เทลงมาไวจังวะเพื่อน กลับดีไหม เอ้ยมึงจะอ้อมไปไหน หนูกลัว ฝากด้วยเพื่อน มันไม่เปรี้ยวครับถ้ามันเปรี้ยวมันจะเดินเข้ามาต่อ ไปหาเลนก้าดีกว่า โดนกู มึงโดนกู อ้าวเสร็จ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 จริงอย่างนี้ก็เสร็จอย่างนี้ก็เสร็จ ใบล่างละ เออ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดดมาดิโดดมาดิโดดมาดิ อ้าวโหแฟดมาอีกไหนบ้าไปแล้ว โอ้โห วิ่งตั้งแต่ตรงนี้ มาตรงนี้ โคตรเดือด แบบโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ เมื่อกี้กูมาแกงล่างให้แล้วนะถือว่ากูวาร์ปคลิปตัวนี้ได้ เออเอาไปก่อน นี่แค่ทักทายนะน้อง เออเอาดีเอาดีเอาดี เกตมันมีหายเองไหมเนี่ยจระเข้นี่ผมก็ไม่เคยเล่น
Nope.
เออเอาดิเอาดิ หงอคงสู้กับชาละวัน เอาเว้ย ปั่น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  ได้คนแล้วก็อย่าลืมเอาป้อมนะ ไม่ใช่ไปวิ่งเล่น โอ้ท่าหนึ่งกับป้อมแรงขึ้นด้วยเว้ย ทุบทุบ
Target locked.
Surprise, motherfucker.
ตามไปเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยตามไม่ทันตามไม่ถึง ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เอาอีกรอบเอาอีกรอบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะบอกเลย <laughs> ไอ้เคบอกไอ้เอ้ยมึงไปเรียนอื่นบ้างเหอะ เฮ้ยแป๊บนึงรอก่อน บอกว่ารอบอกว่ารอ มึงจะรีบจับมันไปไหนเนี่ย ไอ้เย็ดเข้เอ้ย เอาดิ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  double kill double kill เอ้ยอย่าหืออย่าหืออย่าหือ เอ้ยอย่าหือเอ้ย จะทุบจะทุบ เลนก้าแล้วไงเลนก้าแล้วไงเอาเว้ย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  slow down มึงอีกแล้ว ท่าสองมึงแล้ว ขึ้นแล้วผมเริ่มขึ้นแล้วผมเริ่มขึ้นแล้ว ป้อมมึงก็ได้เจริญ เลยนะครับ ขออนุญาตเลยว่ารักแถบ เอ้ยอันนั้นมันเบอร์ว่ารักแถบกูเล่นอะไรของกูเนี่ย ทุบทุบตะรุบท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 ุบ อ๋อโอ้ผมชอบท่าสามว่ะมันเคลียร์เว็บดีดี ศาสตร์หมดจด ไปไปอันนี้เพื่อนคู่หูคู่หูเขาเรียกว่าคู่หู ไปแล้วอย่างเงี้ยต้องไป เฮ้ย โอ้อะไรวะเหมือนตกงาน ไอ้เคเลิกเล่นแล้วเหรอ ไอ้เคบอกเลนก้าไม่มาแก๊งกูเลยงอน เอ้ยเลนก้า ลาดกูดีนักตายไปมั่งมึงอะ <laughs> มันไม่มีซีซีว่ะเพื่อน ขอเปลี่ยนเลนขอเปลี่ยนเลน โอ้ยเราอยากไปอยู่ตรงนั้นเราอยากไปอยู่ตรงนั้น แต่เราช่างแม่งทีมชนะแล้วล่ะ เหมือนเป็นคนตกงานอะตาเนี้ยอย่าโหดกันนักดิเพื่อนให้เราได้โชว์ฝีมือหน่อย ได้ปะ เต บอกเลยนะครับไม่สน ไปเลยเว้ย <laughs> กลัวกลัวกลัว เอา double kill โอ้โห มึงไม่มีอะไรให้กูทำกันแล้ว ขอเท่ๆสักฉากเถอะนะตาเนี้ยพวกมึงเลิก ทำเซียนแป๊บหนึ่ง อย่างผมอะต้องออกออกอะไรวะ ออกตามแนะนำ <laughs> อย่างผมต้องออกตามแนะนำ กูไม่ไปบนแล้วเดี๋ยวแม่งแบบแย่งซีนกันหมดเลยพวกเนี้ย โอ้ คือถ้าไม่อยู่นี่ก็คือไม่ได้เทมานี่ก็ไม่ทัน เฮ้ยโอ้จังหวะแบบนี้แหละจังหวะแบบนี้ทุกคนจับตาดูผมครับ ไป คาซาดิน เฮ้ยหาย เฮ้ยหายเว้ยหายเว้ย บอกนะต้องมาจองที่ต้องมาจองที่ตั้งแต่แรกเอาโดนสโลอีกกู โผล่มา ADC มันคือใคร ถามว่า ADC มันคือใคร ใส่ลงทำไมก็เปิดดูสิวะ แอดครับ ดูเดี๋ยวแอดผมมาผมจะเอาให้หายในแบบพริบตาบอกเลยนะครับ หายในพริบตามันเป็นยังไง แอดอยู่ไหน แอดอยู่ไหน แอดอยู่นี่ไง เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกูบอกว่ากูจะเอาให้มันหายในพริบตา มึงไม่เข้าใจกันใช่ไหมมึงไม่เข้าใจกันใช่ไหม ฮะฮะฮะ อะไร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  ตัวจริงกูอยู่นี่ ตัวจริงกูอยู่นี่ <laughs> Triple Kill โอ้โหลิงแม่งเล่นหนุกว่ะสมว่าเป็น ตัวที่ผมแบบรู้สึกถูกชะตามาตั้งแต่แรก แต่ว่ายังไม่มีเงินซื้อ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ฟรีพอดี เอายอมครับ ทุบ โคตรเท่ โคตรเข้ม Execute this ตูม Victory มาดูกันครับ เมื่อกี้ลิง น่าเวล2ครับ เวล2เวล2แบบ <laughs> 2พอดีอะ ไม่มีเกินมาเลย โอ้โห เป็นไงครับ ชนะทีเวล2เลยครับ สุดยอด ต่อไปนี้แหละครับ ผมจะ main top lane ด้วย Wukong โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย